คิดใหม่ทำใหม่ หัวใจพัฒนา สร้างทางย่างพี่น้อง ทางเที่ยว ทางรถ พอได้รถเที่ยวไปเที่ยวมา ทางเป็นโศก ฝนตกมาก็เป็นโศกเลิก รถสัญจรไปมาก็บ่ได้ คิดใหม่ทำใหม่ตั่ว ถม ปรับ ปรับลงอย่างลึก เป็นโศก บักดึก คิดใหม่ทำใหม่ ปรับใหม่ พี่น้อง ให้รถเที่ยวเข้าเที่ยวออกได้ เอาคลิปนี้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดถนนหนทางพอได้เที่ยว